หลังจากไม่มีโควิดแล้วผมไม่เอาแล้วผมรักแล้วผมเอาเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่กำเนิดนะ วันนี้จะมาสอนผมนะครับ
คุณไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีอะไรหรอกคือตอนนี้กำลังเรียนอยู่ลูกค้าเยอะแยะไปหมดขอโทษนะครับไม่มีอะไรหรอกครับดีมากขอบคุณมากครับ
ทวิกทรงทวิกกี้ นะครับเปิดหูนะ เปิดหูแล้วก็ ข้างหลังสั้นเท่านี้นะ
ครับ
ส่วนส่วนด้าน ส่วนด้านข้างหูใช่ไหม
ตัด
โอ้ยโมโหจังใดเนาะ
กลางหูโอเค
ยูชื่อรักใช่ไหม
ผมตัดดิ่งเข้าหาริมฝีปากนะครับ
เดี๋ยวเขาชื่อรักไหม
แล้วพี่ไม่ถนัดที่แบบอยู่
เฉียงเฉียงๆนะ
หนึ่งสองสาม ใช่ไหม
เก็บไว้ครับ
ลืม
แต่งจากข้างบนก่อนได้ครับแต่งจากข้างบน
เขา
จากริมฝีปาก
ความชอบเข้ากันตัวของ
ทุกท่านทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
ลาก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมครับ
สวัสดี
ค่ะโชค
ครับครับ
ครับ
เชิญ
ดีค่ะ
เหมือนกันครับเหมือน
เชิญครับการ
มีลูกค้าเยอะๆนะ
กัน ครับครับ
อาทิตย์หน้าโอ้โหในวันนี้เขาก็มีห้าหัวแล้ว
มีลูกค้าเยอะๆนะห้าหัว
สามโมงครึ่งไปด้วย
โอ้ไม่ไหวหรอกนั่นแหละ อาไปฝึกงานเหรอ
ถ้าเกิดลูกค้าเยอะไม่ไหวจะทำยังไง
ลาแล้วค่ะ ลาแล้วนะอาจารย์ซันทุก
สวัสดีค่ะ
จ้า
คน
จ้าโชคดีจ้า
จ้าดีจ้ะ เจริญเจริญนะ
เราบ้านมีองค์ไม่อยู่
ยังยังยังไม่ลืมอีก
ได้ยัง ก็สุด อันอันนั้นก็ได้
ยกสี่ห้าองศา
ไม่มีใคร
ตัด
อันนี้เป็นไทย
ซิกแซกครับ
อ่าอันกลาง อ่าได้ครับ
ตัดซิกแซก
นั่นแหละ ตัด
ชั้นที่สอง ก็ซิกแซก ชั้นที่สามก็ซิกแซกครับ
เอาเอาเอาให้มันตรง อันนี้
พอพอมันหายตรงแล้วก็ นะต่อเลย กดหูลงนิดนึงนะครับ เปล่าครับพี่อยู่เฉย
อ๋อ
ผมบอกลูกลูกศิษย์ผมอยู่ใน YouTube ไม่เป็นไรพี่
อาจารย์อาจารย์สั่งสอนกันตัดไกลแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ถามลูกค้าว่าเอาแค่ไหน ลูกค้าความยาวแค่ไหน
สมมติว่าเซนหนึ่ง
อ่า สมมติเซนหนึ่งอ่า
เผื่อเราตัดได้อีก
ใช่
นะ
อ่า
หรือยาวนิ้วหนึ่ง เซนหนึ่งเผื่อเผื่อพี่ปิ๋วได้ซ้อมอีกไง
อ่า ก็เราเราใช้หวีด้านแคบนะครับด้านที่แคบ
นะ เผื่อได้ซ้อม
ตัดลงมาเวลาตัดเราตัดจากกลางก่อนก็ได้นะครับ ข้างไหนก็ได้ที่เราถนัด ตัดจาก ประมาณนะครับ ข้างล่างลง
ชั้นที่สอง
เอาเอากรรไกรตัด
ก็ต่อชั้นที่สองนะครับ
แล้วก็มา ก็ตัดเซนหนึ่งก็ตัดเลยครับตัดตรงเลยตัดตรงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ครับ
อ่า
ต้องต้องเอียงกรรไกรเข้าหาตัวนิดนึงด้วยป่ะครับ
ตรง ใช่ครับก็อ่าเวลานั้นผม ตัดเอียงกรรไกรเข้าหาตัวนิดนึงนะครับ อ่าใช่แล้วก็ตัด
เพื่อไม่ให้ผมหนี
ใช่แล้วก็ตัดตัดอย่างนี้ครับด้านนี้ได้สองแบบนะครับ ลงมา ตัด ถอดไปถอดมาอย่างนี้ก็ได้วิธีตัดอ่าก็ตัดอย่างนี้
เพราะว่าใช้
หรือว่า จะตัดจากขวามาซ้ายเลยก็ได้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็เบรกขาดเลยนะ
ข้างๆไปยกขึ้นไปเลยนะ ยกเก้าสิบองศานะครับเพื่อนๆ
guideline ที่เราขึ้นไว้ตรงกลาง
แต่ละ
ตรงนี้ก็ยกเก้าสิบองศา
ตัดได้หมดแล้วแล้วแต่
นี่ก็ยก
ตัดเพิ่มเลย
สี่สิบห้าองศานะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองยก
เรียงเพิ่มได้
เก้าสิบองศา
เอียงไปที่ข้าง
ใช่เอียงเข้าตัวเรานิดนึงอ่ะ
ชั้นสามสี่ห้ายก สี่สิบห้าองศานะครับ
ก็ไม่ให้ผมมันมันดิ้น ผมก็เคยตัดตอนนั้นแหละตัดผมตรง ลืมเหมือนกัน
อย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ประมาณนี้นะครับ
อ่านิดนึงอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็บิดกรรไกรเข้าหาตัวนิดนึงตรงๆ แต่จริงๆถ้าถ้าตอนผมตัดอะผมคุกเข่าเลยตัด
อืมก็มีเก้าอี้
พี่ติ๋วนั่งนั่งตัดนะพี่ติ๋วจะเห็นชัด
แบ่งเป็นแนวตั้งนะครับ center นะ นะครับช่างใหญ่จะยกครับ นิดหนึ่งครับเก้าสิบองศา โดยใช้ guideline นะครับ ด้านข้างนะ ชั้นที่สองครับก็ยกเก้าสิบองศา ชั้นที่สามนะครับ ยกสี่สิบห้าองศา ชั้นที่สี่ครับก็สี่สิบห้าองศา
ตอนแรก
อ่าก็เอาข้างบน
เพราะเพราะถ้าลูกค้าผมตัด
ชั้นที่ห้ายกสี่สิบห้าองศาครับ
เราก็แบ่งให้เขา
อ่าได้ครับ
ถูกไหมเพราะว่าเราจะได้เห็น guideline ด้วยนะ อันนี้จากคราวที่แล้วนะก่อนโควิด ผมผมตัดเนี้ยแหละลืมหมดเลย
อ่า
โควิดสองเดือน
ผมมันมันเยอะๆมาแล้วมันไม่มองไม่เห็นใจเรา สั้นแน่
จริงๆมันก็จะหวีง่ายกว่าพวกนี้นะเออ
อันนั้นเป็นไหม
มันผิด
อันนี้เป็นไหมผสม
อ๋อ
น่าจะอาจารย์ guideline
เออเนี่ยใช้ไซส์เดิมนะ
มันไม่เหลือผมมันบาง
ไม่ใช่มันอาจจะข้างบนมันปลายมันแล้ว
อื
มันต้องตัดอันแรกขึ้นอีก
ม อย่าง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 นั้นขึ้นกลุ่มนี้เป็น guideline ไปเลยพี่ติ๋ว ใช่ไหม เป็นเป็นนั่น
กดเนื้อกดเนื้อไปหูกดกดลงนิดนึงนะครับ
ตัดขึ้นอีกนิ้วหนึ่ง
อืม เพราะว่ามันบางอะ อืมโดยสไลด์มันบาง
จะทำอย่างนี้นะ
ใช่หักหักเข้าตัวนิดนึงอ่ะ เพราะว่าถ้าตัดตรงๆไปเลยอ่ะวันนั้นผมตัดอ่ะผมมันดิ้นหนีไงแล้วตอนนี้ อาจารย์ใหญ่เขาบอกให้ผมหักเข้าตัวนิดนึง ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ได้ผมบอก แล้วผมจะได้
ชั้นที่สามก็ต่อชั้นที่สามนะครับ
ถูก ดูได้
ไกด์ไลน์อยู่นี่ตัด
ผมเรียนยี่สิบแปดแถวโดม ดูตัวนี้เป็น guideline แต่เสื้อนี้ดีนะพี่ผมมันไม่ติด
ไม่ใช่
พี่พี่ซื้อมาจากไหน
ซื้อผ่านผ่านกงกี
ไหนนะ
ที่ขายอุปกรณ์
ข้างบนมันสั้นพี่ต้องตัดข้างล่างขึ้นอีกทีนึง
พี่เป๋ข้างนี้ถูกไหม
มันไม่เปลี่ยนนะ
โอเค
ใช่
มันไม่ติดแรง
เพราะว่าปกติถ้ามันเหลือข้างในที่
ข้างนี้
หืม
ตัดข้างนี้นะ
สี่เส้นสองน้ำ
ถูกแล้วถูกแล้วใช่ไหมที่ผมแบกแฝกไว้เนี่ยโอเคครับ
พี่พี่พี่ซื้อที่ไหน
ผ่านกงกี
ผมจะตัด
แถวไหน
อยู่เอ่อ
ผมจะตัด
คลองแขน
อ๋อแล้วพี่ไปยัง
สั้นเท่านี้นะครับ
เอาของมาส่งครับ
พี่จะได้ไป
จะเอาใช่ไหม
มีเก็บตังค์ด้วยอ่ะ
ใช่
เออ ข้อที่สามตัดเลยกับข้อที่สอง
ถูก
เพื่อที่ว่าเวลาข้างบน
หวีเฉียงๆนะครับแล้วหวีไปโน้มไปข้างหน้านะ
เท่ากัน
ต้อง
ตัดครับชั่ว ปล่อยลงมา หวีเฉียงๆครับช่อที่สอง ตัดชั่ว
ได้
ปล่อยลงมา
ว่า นั่นแหละพอพอตอนที่ย้ำอีกทีนึงพี่ก็ตัดช่อนั้นขึ้นมาสักนิ้ว ก็จะเป็นตัด มันมีสอนอยู่
เออ
ประมาณเนี้ย
ครับผม
และปลายหัวนะจะได้ปลายหัว
มันมีตัวไซส์เล็กไหมพี่ตัวเนี้ย
มันมี free size แบบนี้เลย
เออไม่ผมตัดแล้วมัน ไม่ผ้าอย่างเงี้ยดีมันไปออกหน่วยอะพี่พี่ไปเมื่อไหร่อ่ะ ผมสั่งมีสีอะไรอ่ะ
ด้านข้าง
สีเดียว
ด้านข้างตัดนะครับซิกแซก
สีขาวหมด สีขาวหมด
เอ สิริชัยอนุสาวรีย์มันจะมีเปล่า
ยกสี่ห้าองศา
อาจจะมี
เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งรถไฟฟ้าผมจะไปซื้อ
อาจจะมีนะ
อย่างอย่างนี้เขาเรียกเสื้ออะไรอ่ะพี่
เสื้อกาว
เสื้อสาว
เสื้อกาวช่างบาร์เบอร์เนี่ย
ไอ้ร้านร้านทั่วไปมันเป็น เสื้อกาวช่างบาร์เบอร์
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อร้านที่ผมคลินิกเองดีกว่าไม่เป็นไรนะครับ เออแบบนี้เลย แต่หา guideline ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
มันถึงจะได้ตามอาจารย์
ตัดใหม่ตัดใหม่เพราะว่า
ของพี่ข้างหลังมีไฟเข้านะตะกี้เออผมมันวิ่งหนี ตอนผมตัดก็วิ่งหนีเออเห็นไหมไม่ค่อยวิ่งแล้ว
ทุยกลางๆนะครับ
บิดลงนิดนึงบิดข้างหลังอ่า
มาดูผมส่วนด้านหน้า
นั่นแหละพี่ลงพี่ผมไม่ตัดหัว
นะครับตัดซิกแซก นะครับ หวีเสยมาหลังบ้าน
แต่ที่พี่จับอย่างนั้นนะ ถ้าจับอย่างนั้นมาตัดกับมืออาชีพผมว่า
ยกครับเก้าสิบองศา ยกเก้าสิบองศาแล้วตัดซิกแซก หวีเสยมาหลังบ้านครับยกเก้าสิบองศาตัดซิกแซก
พี่เขาอ่าลืมลืมอ่า
ไม่ อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยแก แกลืมไง แต่ก็พอเป็นอยู่แล้ว
ทิ้งไงก็เลยมาเรียนใหม่
ก็มามาเริ่มใหม่เนี่ยแต่แกพอเป็นอยู่ ไม่ผมจะได้ดู
ก็ก็ฝึก
อ่ะตอนนี้เห็น guideline ชัดนะ
ได้ได้ช่างใหญ่
งานได้
หลับตาก่อนได้พี่ ข้างหน้าพอดีนะพี่
ไม่ต้องสั้นมากอืม
ไม่ต้องสั้นมาก ถ้าสั้นมากมันจะเหวี่ยงไม่มาพี่
ไม่เวลาแบบว่าเช้าเช้าเราเราเป่า
ครับ ครับ
ก็ได้
ได้เป่าๆก็สวยก็สวยๆเลยเนี่ยง่ายๆครับ
เพราะว่ารีบทุกวัน
<laughs> หมดรีบทุกวัน ทำงานอยู่แถวไหนพี่
อยู่โรงพยาบาล
อ๋อโรงพยาบาลกลัวโควิดปะเนี่ย หรือว่าเลยไปแล้วเลยจุดกลัว
ก็โรงพยาบาลเขาก็ยังป้องกันกันอยู่อะ
อ๋อครับครับ
เมื่อกี้ออกมาครึ่งวันพวกนั้นยังถามเลยจะไปไหน
<laughs>
เดี๋ยวให้ไปดูยูทูบ
เดี๋ยวให้ดู ยูทูบ ไปเลยพี่ส่งลิงก์ให้เขาดูเลย
ได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ดูที่พี่ทำด้วยไง
นะครับแล้วก็ เสยๆมาหลังบ้านนะมาดูนะครับว่า
โค้งออกไป
ตรงไหนที่มันยังหนาอยู่นะครับตรงไหนที่มันยังไม่พิ้ว
เอียงเลย ผมตรง
นะครับทุยกลางๆก็สวยนะครับ ก็ไม่ต้องสไลด์มากนะเนื่องจากผมลูกค้าบางอย่างเดียว
ตรง เลย
เราก็จะแหวกหาตัดสไลด์เฉพาะจุดที่มีความหนาเท่านั้นนะ นะครับ นี่หนาไปหน่อย
อันนี้ยาว
อันนี้มันจะไอ้นั่นกว่า
อันนี้ยาวกว่าปลายเท้ามันจะ
แล้วก็ half scissor ลงไปเลย
ขึ้น
เออมันจะขึ้นอีก
เฉพาะจุดนะครับเพื่อนๆ
แต่ไม่เป็นไรขาวเก้าเก้า
อ่า
ใช่ใช่ไม่ต้องกลัว
อย่างนี้เราจะหันถูกเหรอเพราะว่าอันนี้มันขึ้น
ไม่คือถ้าอย่างเงี้ยมันมีองศาข้างพี่
เนี่ยเทลงเลยนะเนี่ยพี่มันไม่ตรงแล้วนะมันเทลงแล้วนะพี่
เพราะเวลา ใช่ มันไม่ตรงละ เพราะว่าเวลาเวลาพี่ดึงมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่ดึงมาอย่างนี้
อืม
องศาพี่ตัดแต่ถ้าพี่หวี
อันนี้มันองศาดิ่งเลยอ่ะ
อ่า
ดิ่งมันต้องใช้หวีเนี่ยศูนย์องศาใช่นะ
ศูนย์องศา
ข้างหน้าตรงนี้ไม่ต้องบางนะครับเนื่องจากผมลูกค้าบาง
แล้วนี่มันก็ทำให้ บางทุกเส้นเลย
เราแค่ตัดให้มันเป็นทรง
พี่ก็เลยทำง่าย
เหมือนเหมือนที่พี่วันนั้นสอนผมตัดผู้หญิงว่ะ
layer layer พอนะครับ ก็จะมีเนื้อผมพอดีพอดีนะเพื่อนนะ
เออผมก็เจออย่างนั้น
ครับ
แล้วแล้วข้างเนี้ยตัดพี่ก็ ถ้าเป็นตัดผมก็พี่
หลังใบหูตรงนี้ครับหนาก็ back scissor ไปเลย
แล้วพี่ ก็หมุนตัวมา
แต่ถ้าถ้าลูกค้านั่ง
จับ back scissor
ลูกค้านั่งสไตล์ผมนั่งตัดเลยนะคุกเข่าตัด
นะครับ
เป๊ะๆเลยเออแบบแบบโทนี่แอนกาย
พี่พี่จะลองได้พี่จะลองมือแบบนี้พอมือเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วพี่มาเช็คหวีอะมันจะมีผมอยู่ที่พี่ตัด
เนี่ยเนี่ยพี่ปิ๋วถ้าพี่ปิ๋วนั่งแบบนี้นะมันจะเป๊ะเลยมันจะเป๊ะ
ใช่
ไปแอบดูเขาตัดผม
แบบเป๊ะ
ใช่
ด้วยแอบดูเขาเรียนตัดผมบ๊อบดิ
เพราะฉะนั้นถ้าเราหวีเสร็จแล้วเราก็ทำงานครั้งเดียวไม่ต้องทำ
นะครับ
ช่างช่างใหญ่
งานซ้ำ
อาจารย์ซันนะครับกำลังสอนนักเรียนช่าง
บอกว่าถ้าทรงอย่าเอาให้เป๊ะโทนี่แอนกายไม่งั้นให้ลูกค้ายืนตรงๆแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยนิยมนะยืนตรง
ตัดผมอยู่นะอาจารย์เจมส์ครับอาจารย์ซันนะ นี่หนาหน่อยเขา deep parting ไปเลย
ไม่มีอาการไม่ได้เรียนเรียนสารพัด
ๆอืมโทนี่แอนกายเขาคุกเข่าตัด
เรียนสารพัด <laughs> แต่ว่าไม่ได้เรียนไม่ได้ไม่ได้ทำงานเลยก็อย่างว่าแหละ
หรือ
ตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปครับ deep parting
ตรงหรือว่าที่ตาผม
นี่หนาไปหน่อย
ตาบาง
อีกถ้า
deep
อันนี้อันนี้ยาว
ยาวนิดนึง
อันนี้ยาวหน่อยเฟดเฟดเฟด
ยาวนิดนึงใช่ไหม
เฟด
ความทุยระดับกลาง ทุยทุยกำลังดีนะครับ
ค่อยๆทำมือ
ฝั่งที่ผมแต่งทรงเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับด้านซ้ายเนี่ยจะมีความผิวนะครับ
ไม่พี่ดึงมาข้างหลัง
ผิวนะครับผิวไหว
องศาเปลี่ยน
ผิววิ่งตามนิ้วมือเรามาเลยนะครับ
เหมือนวันนั้นผมไปเรียนให้ไอ้
สบายๆ ฝั่งด้านขวาผมยังไม่แต่งครับผมมันหนานะครับ
องศาเปลี่ยนพอไดเสร็จ ยาวสั้นยาวไม่เท่ากันเลยนะ
หนาเต๋อนะครับ แล้วก็
องศาเปลี่ยน
ค่อยๆแต่งไป ตรงนี้ครับยกนะครับสี่ห้าสอง deep deep parting ให้ปลายมันบางผิวนะครับ deep เข้าไป นะครับ deep เข้าไป นะครับ ตรงหัวนิดนึงครับ ฐานมันไม่ตรงแล้วก็ point cutting ให้มันตรงซะ นะครับ นะครับ ฐานมันหนาก็ half scissor ลงไปเลย นะครับ ตัวนี้ไม่สวยก็แต่ง หลังใบหูครับหนา half scissor ลงไปเลย
ตัดไปก่อน
นะครับ แหวกตัดแหวกสไลด์อย่างเดียว
ใช่ครับ
กิฟไม่ต้องครับ no กิฟ
แล้วก็ไป
ถ้าอยากจะตัดต้อนทรงนะหมายความว่า บังคับทรงขึ้นกลางอากาศเลยนะ
ความ มันจุด
นะครับ
คิ้วใช่
ผมว่า
ใช่แต่ถ้าคนผมเยอะก็อาจจะต้องสับ
เราจุดจุดข้างล่างมาเชื่อมกับที่
นี่ก็นะครับ
เราขึ้น guideline ไว้ด้านหลัง
rip cutting
กับที่หลังหูอ่ะใช่ไหม
อืมใช่
rip cutting ตรงไหนก็หนาก็ half scissor ลงมาเลย
คือ เชื่อมกัน
ดูให้ตึงดูให้เรียบใช่ไหม
นะครับ หนาก็ back scissor เข้าไป
แต่ถ้าเป็นหัวจริงนี่วันนั้นผมต้องโดนตบตรงนี้ลงใช่ไหม พี่พี่เป็นคนบอกผม ต้องตบตรงนี้ลงไหมครับ
ที่มันที่อาจารย์เปิด
นะครับ
ใช่ เพราะว่าช่างใหญ่ก็บอกผม
นี่ก็ตัดขึ้นมา
ถ้ามีสองอย่างคือตกลงกับอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งของเกาหลีเขาจะหวีจากข้างหน้ามาหน่อย แล้วก็พับหัว
อืม
ครับ
เทคนิคเกาหลี
ใช่ใช่อาจารย์ของเขาเกาหลีลงแล้วก็ตัด เนี่ยก็จะได้เท่ากัน ปั๊บพอมาปุ๊บมันก็จะมันก็จะค่อนข้างเรียบ
แต่แต่ แต่แต่ผมว่าตัวนี้แหละตัวนี้ของกายตกอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามัน
ผมผมเคยทำผม
ความความความรู้สึกผม
ผมเคยทำผมจริงอะว่าเวลาตรวจผมจริงปุ๊บ มันจะไม่เป็นอย่างนี้เพราะผมมันจะไม่หมด บางคนนะที่เคย
อ่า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 แต่แต่แต่อย่างนี้ต้องแน่นนะอย่างที่บอก
หัว
เช็คดูซ้ายขวาเท่ากันหรือไม่
พอรู้เรื่องมันจะไม่
ตบตบอย่าง
นะ
เนี่ย
นี้ใช่ไหม
ครับแล้วเราก็
อย่างเงี้ยมันจะ
แล้วก็ตบแล้วก็ตัด
แล้วตัดใช่
ตัด
ใช่เพราะเพราะว่าถ้าพี่ไม่ไม่ตบอะผมเวลาใดมันจะกระเดิดขึ้น
ยกผมขึ้นครับตัด
กระโดดขึ้นมา
อันนี้ช่างใหญ่บอกผมนะ
หนึ่ง
มาทบทวนผมว่า
อืม
เพราะว่าผมไปเรียนเขาจะโดนอยู่แปลงไง
สอง เช็คยกเช็คดู
ตาม
เราใช้เทคนิคเกาหลีดูก็ได้ครับ
ชั้นนี้เราไม่ต้องตบแล้วเนาะ
มันเหมือนกันครับต้องตบครับต้องตบตบเหมือนกันครับ
ชั้นที่สาม ตบเหรอ
เพราะเพราะไม่ตบไม่ได้ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบคุณ คุณ
คุณนกประชาชื่น
คุณ คุณนกประชาชื่น ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะ นะครับแล้วก็ขอให้อานิสงส์ของการเป็นนางแบบของคุณนกนะครับ
ไม่เฉย
ต่อครอบครัวมีความสุขนะครับ
เออ เป็นเทหน้า
แล้วก็นอนหลับฝันดี
ตรงนี้มันจะเท
เทหน้า
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ที่ตัดตัดตรงนี้เสร็จ
สามสิบล้านเก้าสิบล้านนะ
มันไม่เสร็จ
ขอให้ทำกิจการใดก็ขอให้สำเร็จนะครับ
เทเท
ร่ำรวยร่ำรวย
นิดนึง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
เทช่วง สิ
เทหน้า
อายุมั่นขวัญยืน
เพราะว่าหวี
เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับเจอแต่คนดีๆนะครับ
หวีหวีจากไปเทหน้ามันแค่ เอารูดลงมาตรง
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ๆ
อาจารย์
ครับผม
เทผมได้ตัว
ก็เหมือนกันนะสุขภาพแข็งแรง
ครับครับ ครับผม
สำคัญที่สุดสุขภาพ
ผมใช่ครับ เรื่องใหญ่เลยนะ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงอ่อนแอเนี่ยโควิดก็จะถามหาใช่ไหมพี่
ใช่ พวก ร้อนติดยากแต่ถ้าอยู่อากาศชื้นน่ะติดยาก
ไม่แน่ใช่ไหม อันนี้ผมยังไม่ได้ไดเลย <laughs> ซอยให้เป็นทรงก่อน แล้วก็ไดง่ายครับแล้วมันจะมาไดง่ายมากเลย
ถ้าไม่ใดก็ได้ใช่ไหมเป่าเป่าแบบ
ได้เลยครับพี่เป่านี่คือเป่าแห้งเอากระจกให้พี่ก็ดูดิ เพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดซับสไครบ์
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปให้กดกดทั้งสามสิบคนเลย
นะครับ ครับผมขอบคุณครับพี่ไปช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์หน่อยเนื่องจากเป็นคลิปวิดีโอที่ดีมีคุณภาพ
นี่แผนกเดียวนะ แผนกเดียวสามสิบคนให้มันกดได้หมดเลย
<laughs> ครับ ครับ นะครับช่างใหญ่ก็ใส่ปอมเมดนะ เขย่าเขย่าขย้ำขย้ำนะครับให้ผมมันเป็นธรรมชาตินะให้ผมมันมีความพองยกตัวขึ้นนะ เสร็จแล้วนะครับก็ เสยนะครับมาหลังบ้านนะ เสยเสยมา เสยมา เสยเสยมานะครับ
ใช่ มาวุ่นวาย
แล้วหวี จับเป็นเส้นๆก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ยกความถุยขึ้นมาหน่อยช่วยหน่อย หวังว่าเพื่อนๆคงจัดทรง เป็นกันอยู่แล้วนะครับแต่เทคนิคเรื่องการตัดซอยก็
เบี้ยวนะว่าประมาณ
เอานำไปพัฒนานะครับ
ว่าไป
นำไปพัฒนาต่อยอดนะ
ก็เนี่ย ก็ยัง
ไม่
อืม ก็อยู่อืม
ว่า ว่าเราจะเหล
อ่า
ตั้ง
ตรวจนะครับซ้ายขวา ตรวจครับซ้ายขวาเท่ากันไหม
ยัง
หลังใบหูเท่ากันไหม
อย่างอย่างอย่างอาอย่างอาจารย์โทเขาสอนอะลากอย่างนี้มาเลยนะอืมอืมประมาณนี้
ค่อยๆบีบแล้วก็
อืมสอนเลยอืม วันนั้นที่ ที่วิต้าเขาสอนแบบนี้นี่ไงเห็นไหมเจอแล้ว อืม แม็กเลย
อ๋อ
ไอ้ทีแบบเหมือนเหมือนเหมือนอาจารย์อูสอนก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยไดร์แห้งใช้แบตเตอรี่เล็กอะ
ใช่ไหม
จิก
จิกนิดนึง ก็คือตรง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 
ไม่
แต่งครับแต่งค่อยๆแต่งนะ
คือปุ๊บ
รู้สึกว่าหนานิดนึงก็
ได้ทำที่ เข้ามา
back scissor นะ
นี้พอชิดอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับมันจะมีวิธีเช็คแบบนี้คือเอาจับ
ป้าย
ด้านนี้ไม่ใช่ครับ
ซ้ายป้ายขวาขวาป้ายซ้าย
ถูกซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายถูกครับ
เช็คความยาวใช่ไหม เช็คความยาว ว่าเข้าไม่เข้าใช่ไหม
ประมาณ
คือคือป้ายป้ายจากแสก
คือ
สอ่าแสกซ้ายลงมาขวา
โอเคสวยแล้ว ช่างใหญ่ต้องการจะตัดให้เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะ
มีไหมมีเกินไหมถ้าเกินก็ตัด
โดยเฉพาะหลังใบหูนะครับเพื่อนๆให้มันไม่มีข้อต่อให้มันไม่มีตัวเชื่อมเลย
เกินก็ตัด
นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
จะมี
เห็นข้างหลังแล้วเป็นไงบ้างพี่ ถูกถูกใจ
ถูกใจ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
มาไม่เสียเที่ยว
ไม่เสียเที่ยวดูสองอาทิตย์
<laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย
อะไร
ดีไหมดีไหมช่างใหญ่สอนตัดผมฟรีในยูทูบอ่ะ
ดีดีดี ดีค่ะ
ดีนะ
ดีเห็นด้วย
โอเคเห็นด้วยนะ
หมดเลยป้ายล่าง